บำเพ็ญฌานเสื่อมไปถึงหกครั้ง เมื่อมีฌานและดีใจพอฌานเสื่อมแล้วท่านเสียใจ บำเพ็ญทำความเพียรได้ฌานขึ้นมาอีกดีใจเอามันเสื่อมไปเสียใจถึงหกครั้ง พอครั้งที่เจ็ด ทำให้ฌานเกิดขึ้น ก่อนที่มันจะเสื่อมรีบตายให้มันให้มันก่อนที่จะเสื่อมก็เอา มีดมาตัดคอตนเอง นี่อย่างนี้ก็มี ในสมัยพุทธกาล เพราะมันเกิดมันเสื่อมมันยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่า ตินโนปารคโต ยังไม่ถึงฝั่งจริงๆท่านก็เลยรีบชิงตัดสวิตช์มันซะก่อน แต่เราไม่ไม่ใช่ เราจะทำความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาด้วยสัมปชัญญะสมาธิ จงดูให้ดีๆทีนี้บางท่าน บางท่านจะเอาแต่สงบ มีบ้างแล้วนะนี่นะ ที่เห็น อุคหานิมิตที่มันไหล ไปเป็นแสงเป็นสีไหลไปบางท่านอาจจะเห็นลมแล้วโดยสำขาวโคลนไปหมด ถ้าเห็นอย่างนี้ ก็อย่าตื่นเต้นถ้าตื่นเต้นมันจะหาย มันจะหาย ให้ดูมันเฉยๆซะก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันก็ได้ ให้เกิดความคุ้นเคย ปั๊บก็ไปนั่งดูลมหายใจลมละเอียดปั๊บก็เห็นตัวนี้ไหลออกมา สีเขียวสีแดงสีเหลืองเป็นดอกเป็นดวงไหลไปไหลไปเฉยไว้ซะก่อน อย่าเพิ่งไปกำหนดอย่าเพิ่งไปดึงอย่าเพิ่งไปหน่วงมันก็ได้ถ้าไม่มั่นใจ กลัวสมาธิจะเคลื่อนให้มันเกิดความเคยชิน จนเกิดว่านั่งปั๊บเวลาใดมี นั่งเวลาใดมี เกิดขึ้นแล้วครั้งนี้ก็มีครั้งสองก็มีครั้งสามก็มีทีนี้พอมันชิน อยากให้มันเห็นเวลาใดปั๊บน้อมเหยียดเข้าไปดูลมหายใจหน่อยละเอียดลงหยุดเปิดไปอีกหน่อยก็เห็นมันไหลออกมาถ้าอย่างนี้เอาละทีนี้ทำให้มันเกิดง่ายๆได้เริ่มหน่วงเริ่มดึง ให้มันเป็นปฏิภาคน้อมจิตดึงที่มันไหลให้มันอยู่กับที่ดึงเข้ามาผลักออกไปสร้างมโนภาพอย่างนั้นทับออกไปก็ค่อยทำอย่างละเอียด มันไม่หายไปแล้วทีนี้มันคุ้นเคย